สวัสดีครับ อันนี้ก็ มาแชร์ประสบการณ์นะครับ การเดินทางด้วย Toyota Alphard นะครับนี่ อันนี้จะเป็นโฉม 20 นะครับ ของผมเนี่ยจะเป็นแม็กขอบ 18 นะครับ เราจะเติมลมทั้งหมด ทุกล้อนะครับ ก็คือ 35 นะครับ ลมจะอยู่ที่ 35 แล้วผมก็ตอนนี้ก็เติมน้ำมันเต็มถังแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าทริปนี้นะครับ ทั้งทริปนะครับ จะเติมน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ประมาณสัก กี่กิโลลิตรนะครับ ผมจะเดินทางไปที่ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ตอนนี้ผมออกจาก บางบัวทองนะครับกำลังจะเดินทาง ตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วนะครับ พื้นที่ภายในนะครับ เบาะหลังเราก็ปรับเป็นที่นอนนะครับ เด็กๆให้ดูการ์ตูนนะครับวันนี้ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันครับ ตอนนี้เราจะ reset trip นะครับ เราไปที่ trip A นะครับ ตอนนี้ไมล์เป็น00แล้วนะครับ น้ำมันเต็มถังนะครับ แก๊สโซฮอล์91 นะครับ โอเค ออกเดินทางได้ครับ ดูนะครับว่าทริปนี้เราจะใช้น้ำมันไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
บ้านดอนไหมดอนศิลานะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึง
ดอนศิลาเหนือด้วยนะพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับผม
งานนะครับที่มาทำบุญบ้านนะครับของญาติที่
และนี่คือ เสียงจากนะครับทีมงานทูพีทมิวสิกออนทัวร์ครับวันนี้ร่วมกับ
หนองบัวลำพูครับ ตอนนี้วิ่งมาประมาณ
รถแห่อาร์ตออดิโอนะครับมา
400 กว่า
ร่วมมอบความสุขนะครับ
เดี๋ยวดูไมค์ก่อนนะครับ
ในวันนี้ด้วยนะฮะ ในช่วงนี้ขออนุญาต
500แล้วสิ
check sound สักเพลงแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้
ตอนนี้ 507 กิโลนะน้ำมันเกือบหมดแล้วนะครับ
check sound ผลงานเพลงนะครับเดี๋ยวฟังเพลงจากดีเจสักเพลงแล้วก็
เหลืออีก2ขีดเดี๋ยวเราไปลองเติมดูว่าใช้ไปเท่าไหร่
เรา เริ่มทำการแสดงนะครับวันนี้อยู่กันยาวๆ3 ชั่วโมงเต็มด้วยนะครับมีการมีงานเอื้อนใส่เอื้อนหา
ผู้ช่วยขับรถครับ
นะครับผมที่
ตอนนี้นะครับเราวิ่งมา539กิโล เติมน้ำมันไป 1,750 บาทนะครับ ทั้งหมด48 ลิตร เดี๋ยวหารให้ดูเนาะ ว่า ตอนนี้กี่กิโลลิตรนะครับ ก็539 หารด้วย48นี่เราได้อยู่ที่ 11.22 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อนะครับ อยากดูว่าจบทริปนี้เราจะใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะครับ เติมเป็นเงินไปกี่บาท ข้างหลังก็ สนุกสนานนะครับ โอ้ เมื่อคืนเราพักที่นครนายกนะครับ เช้านี้ก็เลย มาที่เขื่อนนะครับ ดูอัลพาร์ดของเรานะครับ ผมว่าสวยครับ เป็นรถที่ ทำให้ครอบครัวมีความสุข คนขับก็มีความสุขครับที่เห็นทุกคน มีความสุขเนาะ พี่เกื้อประจนภัยเหรอลูก เดินป่าในน้ำตก เราก็มาเที่ยวที่น้ำตกวังตะไคร้นะครับ ช่วงนี้จะน้ำน้อยนิดนึง นี่รถเราจอดอยู่ตรงนู้นนะ คลิปนี้ทั้งหมด 1,103 กิโลนะครับ เติมน้ำมันไป 2 รอบนะครับ รอบนี้50 ลิตร 1,780 บาท เดี๋ยวมารวมแล้วก็หารเฉลี่ยให้ดูนะครับว่าใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ทริปนี้ โอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ หลังจากเราเดินทางไปที่หนองบัวลำพูนะครับ เราไป งานทำบุญบ้านนะครับของญาติ แล้วก็พาเกื้อกูลนะครับไป
แม่ถ่ายให้หน่อย
นครนายกนะครับ เด็กๆอยากเล่นน้ำตก เราก็ไปเล่นน้ำตกที่นครนายกกันนะครับ ทริปนี้เราก็จะมาพูดถึง รถคันใหม่นะครับ เป็น Toyota Alphard ปี 2012 นะ เครื่อง 2.4 เบนซินนะครับ อันนี้ เราซื้อมือ2มานะครับ ทริปแรกเลยนะครับ เราก็เดินทางไกลเลยนะฮะ ยังไม่ได้ซ่อมอะไรเลยนะครับ ก็คือเอาไปให้น้าที่เป็นช่างเช็คให้เบื้องต้นนะครับ เขาบอกว่าไปได้ก็ไปเลยครับ อาการที่เจอนะครับก็จะมี พวงมาลัยนะครับเอียงนิดนึง แล้วก็เวลาวิ่งช้าๆนะครับ ทางขรุขระจะมีเสียง ดังกรุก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 อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาจะไปเช็คนะครับ แล้วก็จะไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยอะไรด้วยนะครับ ถ้าใครนะครับกำลังสนใจรุ่นนี้อยู่เหมือน บ้านของเกื้อกูลนะครับ ก็ลองดูข้อมูลนะครับ คลิปต่อไปเราจะไป ทำรถนะครับ ว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับ การแมนแนนมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู อันนี้มาสรุปเรื่องของน้ำมันกันก่อนนะครับ หลายคนอยากรู้ว่า รถกินน้ำมันหรือเปล่านะครับ เราเติมน้ำมันไปทั้งหมด2รอบนะครับ2รอบเลยนะฮะ ระยะทาง
ของยอดด้วยเหรอ
1,103 กิโลนะครับ 1,103 กิโลเราเติมน้ำมันไปทั้งหมด 1,750 นะครับ รอบแรกแล้วก็รอบ2 1,780 บาทนะครับ ทั้งหมดก็ 3,530 บาทนะครับ น้ำมันล้วนนะครับคลิปนี้ หารด้วย 1,103 กิโลนะครับ ก็ตก กิโลละ3บาท20 สตางค์นะครับ ทีนี้กี่กิโลลิตรนะครับ รอบแรกเราเติมไป 48.5 กิลิตรนะครับ รอบที่2เราเติมไปทั้งหมด เท่าไหร่ล่ะ 50 ลิตรนะครับ 50 ลิตร 98.5 ลิตรนะครับหารด้วย 1,103 นะครับ
พ่อเท่าไหร่
ก็ตกที่
ดูแผนที่
ประมาณ 11 กิโลลิตรนะครับ ก็กินพอสมควรนะครับมีรถติดมีอะไรนิดหน่อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็วิ่งต่างจังหวัดนะครับทำความเร็วประมาณ100ถึง120อยู่ประมาณนี้นะครับก็ถือว่า
KFC ปิด
กินน้ำมันอยู่ครับทีนี้เรามาดูว่าเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูสักพักนะครับถ้าว่า อยากกินน้ำมันเยอะอยู่แล้วเรายัง รู้สึกว่าจะประหยัดกว่านี้เราก็อาจจะต้องติดแก๊สนะครับแต่ตอนนี้เราก็ใช้น้ำมันไปก่อนนะครับ
แม่
โอเค
เดี๋ยวมาตัดหัวเมื่อกี้มันหายัง
จบทริปแล้วครับสำหรับ ทริปเดินทางด้วย รถคันนี้นะครับทุกคนนั่งสบาย happy พี่เกื้อชอบครับไหมครับ
ชอบ
ชอบรถคันนี้ไหมน้องคุณชอบรถคันนี้ไหมครับลูกชอบเหรอครับลูก โอเค
มันตีใครได้ทำตัวนี้เยอะตุ้ม
แล้วทำอะไรคันนี้ดูทีวีได้ด้วยทำโอ้ได้หลายอย่างเลยใช่ไหมครับ
ดอกดูการ์ตูน
ดูการ์ตูนก็ได้โอ้โหเยี่ยมมากเลยนะครับสำหรับ พ่อบ้านนะครับที่มีลูกนะครับรถคันนี้ผมว่าตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับการเดินทางเป็นครอบครัวนะครับใครกำลังหาข้อมูลอยู่ก็กดติดตามช่องของเราไว้นะครับเราจะมีข้อมูลเกี่ยวกับ รถคันนี้ที่เราจะไปทำเพิ่มเติมหลังจากเราซื้อมือ2 มานะครับ
รู้สึกขอไปตายเป็น100เลยนะครับ
ครับ Subscribe เลยนะครับแล้วเราก็จะมีไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะ หาบรรยากาศการเดินทางของเด็กๆที่พักอะไรต่างๆมาให้ดูนะครับ
เยอะๆแต่โชว์
ยังไงฝากกดติดตามช่องของเกื้อกูลด้วยนะครับ
เยอะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย จบทริปแล้วไปล้างรถก่อนนะครับ ล้างเสร็จเอี่ยมอ่องเหมือนรถใหม่เลยครับ